เกิดอะไรขึ้น ต่าย อรทัย โพสต์เศร้าคล้ายความรักมีปัญหา นักร้องสาวลูกทุ่ง เจ้าของฉายา ราชินีดอกหญ้า สำหรับต่าย อรทัย ซึ่งที่ผ่านมาเราจะไม่ค่อยได้เห็นมุมเศร้าของเขาสักเท่าไหร่ แต่ล่าสุดทางอินสตาแกรมของเธอที่มีผู้ติดตามกว่า หกแสน คน จู่ๆก็โพสต์ภาพตัวการ์ตูนกระต่ายกำลังยืนร้องไห้ พร้อมข้อความว่า ตื่นจากภวังค์ได้แล้ว จะหลอกตัวเองไปทำไม กลับสู่ความจริงได้ไหม เสียดายเวลา หากว่าเขายังคิดจะรักกันจริง คงไม่ทิ้งให้รอนานอยู่เป็นปี เหมือนเราไม่มีตัวตน จบมันไปได้แล้ว หยุดอย่าเพ้อฝันต่อที่แล้วแล้ว มาก็มากพอจะรอให้ใจต้องช้ำ มากมายเพียงไหนจบมันไปได้แล้ว อย่าไปรักเขาอีกได้ไหม ไม่มีอะไรให้หวังอีกแล้ว ให้พอกันที อย่าหนีความจริงเลย อย่าต่อเวลารอเขาให้เหนื่อยใจไปวันๆ หยุดแต่งและเติมความฝันให้มันดูดี หากว่าเขายังคิดจะรักกันจริง คงไม่ทิ้งให้รอนานอยู่เป็นปีเหมือนเราไม่มีตัวตน จากนี้ต้องรักตัวเองตัดใจซะ อย่ามัวเสียดายในเมื่อเขาไม่คิดจะมีใจ อย่างมอย่างายในรักที่มีอยู่ ออกมาดูความจริงได้ไหม เพลงของซาซาอะไรที่มันช่วยดึงเราขึ้นมาได้ ฟังวนไปค่ะ ซึ่งแฟนเพลงต่างเข้ามาสงสัยว่าเธอเป็นอะไร พร้อมทั้งตั้งข้อสงสัยว่าคล้ายเหมือนกับความรักกำลังมีปัญหา ก็พร้อมใจส่งกำลังใจให้เธอจำนวนมาก